ขนมเบื้องนะครับผมขนมเบื้อง หนึ่งชิ้นสิบบาทนะครับซื้อสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้น เอ่อ สร้อยฟ้าศรีมาลาขนมเบื้องนะครับ เห็นสะดุดตาตรงที่แป้งแบบ ไม่เคยเห็นนะ
แป้งธัญพืช
เขาเรียกแป้งอะไรนะครับ
แป้งธัญพืชค่ะ
อ๋อแป้งธัญพืชนะครับผม ก็คือปกติจะเป็นแป้งแบบธรรมดานะ
ค่ะอันนี้แป้งเราทำเอง
อันนี้ก็ อ๋ออันนี้คือใส่แบบเหมือนเป็นธัญพืชนะครับมีอะไรบ้างครับธัญพืชคือ เหมือน
ผลไม้รวมธัญพืชลูกเกดแล้วก็จะมีพุทรา อันนี้ไส้ไส้หวานดั้งเดิมไส้เค็มดั้งเดิม
อ๋อ อันนี้อันอันนี้คือไส้เค็มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไส้เค็มเป็นมะพร้าว
แต่แป้ง แต่แป้งนี่คือธัญพืชหมายถึงมันมีเอ่องามีอะไรใช่ไหมครับ
มันเป็นแป้งข้าวค่ะ ข้าวกับถั่ว
อ๋อ ครับผมอันนี้ชิ้นละสิบบาทนะครับก็คืออันนี้ไส้เค็มใช่ไหม
ใช่ค่ะไส้เค็มเป็นมะพร้าว
อันนี้ก็ อันนี้เป็นฝอยทองเหรอเอ้ยเป็น
ฝอยทองมะพร้าว
ฝอยทองมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเกด อันนี้ธัญพืชใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูหยอดนิดนึงนะ อันนี้แป้งคือทำพิเศษเลยใช่ไหม
แป้งถั่ว ใช่ค่ะแป้งทำเองค่ะปกติเขาใช้แป้งสำเร็จ
อ๋ออันนี้คือ พิเศษตรงเป็นธัญพืชนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้เอาไมค์มานะวันนี้อาจจะเสียงเบานิดนึง
ค่ะไม่เป็นไร
อาจจะเสียงเบานิดนึงต้องขออภัยนะ ก็เป็นแป้งธัญพืชนะครับ ขนม
อ่าเป็นถั่ว
คือปกติ ปกติผมจะเห็นเป็นเป็นเป็นแป้งธรรมดาไง
เออ นี่มันสูตร
อันนี้มีอะไรบ้างครับ มีเหมือน
ผลไม้รวมห้าอย่าง
อ๋อก็คือแบบ หลายอย่างนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ น่ากินมากเลย คือ ต้องเรียกว่าประโยชน์เพื่อสุขภาพนะครับ อันนี้ มีอ๋อมีบ้าบิ่นด้วยใช่ไหมครับ
มีบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำข้าวเหนียว
บ้าบิ่นด้วยนะครับ อันนี้คือไส้นะครับ ไส้ธัญพืช
เบื้องขนมเบื้อง
อ๋อ อันนี้คือ ก็อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชนะครับ แล้วก็จะมีมะพร้าว อันนี้เป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ
เป็นมะพร้าวอ่อน
อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะดูผมดูใส่ไส้ก่อนนะ มีมะพร้าว อ๋อ นี่ครับ ใส่ อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็เป็นขนมเบื้อง สร้อยฟ้าสีมาลานะครับ น่าจะมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับ มีไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อยู่ วันนี้มาขายอยู่ตรงซอยตลาดวัดแขกนะครับ ปกติไปขายที่ไหนครับ
ไปเรื่อยๆค่ะตามออฟฟิศ
อ๋อ <laughs> ก็คือถ้ามาที่นี่ประมาณวันไหนบ้าง
อ่าที่นี่ไม่ประจำค่ะร้านประจำอยู่แยกท่าพระค่ะ
อ๋อ ร้านประจำอยู่แยกท่าพระนะครับคนลงเม็ด
จ้ะ
ยัง
ไม่ตกไม่ตก
<laughs> พูดให้ตกใจ นะครับ คือ ผมสะดุดตาตรงแป้งนะครับ ก็คือแป้งแป้งไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อันนี้ชิ้นละสิบบาท
ทีละสิบบาทจ้า
ก็รับคนละครึ่งด้วยนะ เรารักกันอะไรพวกนี้มีนะครับ ผมจำหน้าแม่ค้าไว้นะครับ วันนี้มา เอ่อร้านขนม ขนมเบื้องนะครับสร้อยฟ้าสีมาลานะครับ
ใช่ค่ะ
ปกติก็จะไปทุกที่ใช่ไหมครับหรือว่า
ไปทุกที่
อ๋อครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรากินขนมเบื้องนะครับ เดี๋ยวผมอุดหนุนนะครับ วันนี้ มาสะดุดตาตรงแป้งที่แบบไม่เหมือนคนอื่นนะครับผม
ทีละสิบบาทค่ะ
ชิ้นละสิบบาทนะครับ